โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว ก็ ตอนนี้จะเข้าใกล้ฤดูร้อนแล้วนะครับ ผมก็จะเริ่มเตรียมตัวเก็บเกี่ยวอะไรพวกวัตถุดิบ เอ้ยไม่ใช่ พวกไม้ พวกอะไรเตรียมตัวขยายบ้านเพิ่ม เพราะว่าตอนนี้ บ้านเราไม่พอมาทรัพยากรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมต้องเคลียร์พื้นที่ด้วย มันเอา โอเค มันเอา ตอไม้ออกได้ด้วยการใช้โชเวลมาขุด แล้วก็จะได้สูงเพิ่ม และเป็นการเคลียร์พื้นที่อย่างหนึ่งที่ผมควรจะทำนะ เพราะเดี๋ยวฤดูร้อนเราอาจจะปลูกผักแล้ว ก็จะเริ่มปลูกเอาพืชลง เดี๋ยวนะ ผมต้องคิดก่อนว่า ระหว่างเนี้ยจะต้องทำยังไงให้มันได้เวิร์กช็อป ใช่ ผมจะทำไงให้มันได้เวิร์กช็อป เวิร์กช็อป เวิร์กช็อป เวิร์กช็อปก็ต้อง craft เยอะๆ ก็ต้องหาไม้มา craft เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเงี้ยผมจะทำเป็นแปลงปลูกผักให้หมดเลย แล้วก็อาจจะสร้างบ้านเพิ่มนะครับ เพิ่มอีกสักหลังหนึ่งเอาไว้ให้ NPC อยู่ ตรงนี้แล้วกัน เอ้ย ไม่ได้ มันสูงไปอ่ะ มันมีบันไดอ่ะ มันจะต้องเสียของเพิ่มแน่เลย สัก ตรงไหนดี ตรงนี้ไหม กระท่อมล่าสัตว์ เดี๋ยวต้องทำกระท่อมล่าสัตว์ด้วย สัก ตรงนี้แล้วกัน ถ้ามันตั้งได้ โอเค ไป ลุย เอ้ย หิน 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 สอง สาม สี่ ตัวหนัก ตัวหนัก ลืมตัวเลย ตัวหนักแล้วมันจะไม่รี energy ครับ ถ้าหนักมากนะ มันจะเริ่มไม่รี energy ละ เราจะเริ่มวิ่งไม่ไหวละ ก็เดี๋ยวเคลียร์ก่อน ทิ้งไว้เลย อะไรที่ไม่ใช้อ่ะ ต้องมานั่งขุดพวกนี้ออกแล้วเนี่ย ทรงไม้พวกนี้ รกเกิน โอ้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  นี่ไง ขออนุญาตจุ่มน้ำก่อนครับ โอเค แล้วก็กิน ต้องกิน ต้องกิน 45 ฟู้ดเหรอ เปลืองไปนอกกินไอ้นี่แทนแล้วกัน โอเค ไป เรามีอาหารการกินอย่างดีตอนนี้ เดี๋ยวจะถางป่าให้หมดเลย เดี๋ยวใครดู <laughs> ไม้กระเด็นเฉย โอเค ได้เวลาตัดไม้เพิ่ม วิแบดเจอร์ มีหอกไหมอะ มีพอดีเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อยู่ไหนเอ่ย ย่องเข้าไป เราก็จะทำการ สังหารมันโดยระยะไกล โอ้ย ไม่ตายด้วยนะ เฮ้ย ถามจริง เออ โอ้โห หอก3ครั้งไม่ตาย หยุด หยุด หยุดกิ้งสิ หยุดกิ้งสิ หอกไม้เริ่มไม่ work ละ ต้องรีบทำเวิร์กช็อปแล้วล่ะ หอกไม้เราโยนไปไว้ไหนหมด พังหมดเหรอ โอ้โห เปลืองเกิน โอ้ ได้บ้านหลังใหญ่ละ Simple House ใช่ไหม Building Simple House มาแล้ว Simple House มาแล้ว ขุดทรงให้ออกให้หมดก่อน จะได้ใช้ง่ายๆ พื้นที่ จัดสรรพื้นที่ ยังไม่รู้ว่าดินเหนียวต้องใช้ไหมอะสิ บ้านเราอะ คงยังหรอมั้ง เนาะ <laughs> ยังไม่กล้าใช้ของ NPC ที่ทำมาให้เลยครับ เราก็ ทยอยสร้างไปก่อนแล้วกัน อย่างเงี้ย ตกใจหมด เอ๊ะ รู้สึก NPC ตัดไม้ออกแล้วเป็นทรงอย่างเงี้ย เป็นตออย่างนี้เหลือให้ด้วยเหรอ โอ้ เจ๋งดี เนี่ย NPC มาตัดนะเนี่ย ผมไม่ได้เข้ามาตัดแถวนี้เลยนะเนี่ย ผมจำได้ ดีเหมือนกันครับ จะได้แบบมีไม้ใช้เรื่อยๆ เนาะ ไม่ต้องไปนั่งหาเอง อ๋อ มี edit ได้ด้วย นี่ อัปเกรดบ้าน ใช่ไหม แบบนี้ เป็นหิน ไม้ ไม้ โอ้โห อย่างนี้นี่เอง โอเค ผมไปหาไอ้นี่ก่อนนะ stick ใช่ไหม ต้องการ stick เยอะ ใช่ stick เดี๋ยว เก็บก่อน เอาทรงไปเก็บก่อน นี่ โอ้ย ทรงมี35ชิ้นแล้ว มีแพงแล้วด้วย ถ้ามีไม้ป้อนเรื่อยๆนี่สบายเลยเนี่ย ไม่ต้องดิ้นรนเลย คอยบริหารจัดการทรัพยากรอย่างเดียวพอ ทุบไม่โดน <laughs> โอเค เหลือข้างใน ถ้าจำไม่ผิดใช้ล็อก2อัน น่ะ ตามคาดครับ edit ไม่ได้ด้วย บ้านหลังน้อย edit ไม่ได้ นี่ ขุดแถวนี้แหละ <laughs> ขี้เกียจไปไหนไกล เอาคอยไปทุบทำไมล่ะ ตอนนี้ quest ก็ไล่ให้เราไป ไอ้นี่อย่างเดียวละ เอาตัวรอดให้รอดถึง summer พรุ่งนี้แหละ ตื่นขึ้นมาก็จะกลายเป็น summer แล้วครับ สวย ได้บ้าน NPC แล้ว ต้องตกแต่งซะหน่อยละ ครับ แคมป์ไฟ wooden campfire เวรกรรม มืดเกินอ่ะ บ้านเราอ่ะ เดี๋ยวนะ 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 ต้องมีอย่างอื่นที่ดีกว่านี้สิ เดี๋ยวเขาทำถนนก่อนแล้วกัน ทำตรงนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้ ผมจำได้ว่าถ้าไม่มีถนน NPC มันจะ ไม่เดินเข้ามาใช้งานพวกพื้นที่ตรงที่มันต้องมาใช้อ่ะ เลยต้องมานั่งทำถนนให้มันเนี่ย ต้องเริ่มหาเงินแล้วล่ะผมว่า แพง4แพง6โอเคเดี๋ยว ทำที่อาบน้ำก่อนจะได้ต้องวิ่งลงไปจุ่มน้ำทุกครั้งเสียเวลา4อัน เอาล็อกคืนไป เอาขนสัตว์เดี๋ยวได้เวลาเอาขนสัตว์ไปขายแล้ว พรุ่งนี้แล้วกันฤดูร้อน เก็บก่อนอะไรเก็บได้เก็บไปก่อน เนาะใช้6นี่หว่าไปหยิบมา4ทำไมวะเนี่ย โอเค ที่ล้างเนื้อล้างตัว ตรงไหนดี นี่ ต้องการน้ำมาเติมอีกโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ทำไงดีอะ ทำไงดีทำไงดี เราต้องคราฟของด้วยมือไปเรื่อยๆเหรอ เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆละเอากระท่อมล่าสัตว์ลงเลยแล้วกันครับเราจะได้มีเนื้อใช้ จะได้มีเนื้อกินตลอด เดี๋ยวพอคนเยอะอาหารก็เยอะตาม เอาเก็บไม่ได้อีก ว้า ใช้เยอะมาก เอ้ยเราวิ่งไปไหนเนี่ย ใกล้มืดแล้ว แล้วก็ ล็อกอีกเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม โอ้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ 11 12ได้เลย <laughs> มายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย ทำไม NPC บนเหนื่อยเหรอ มูด 6% ถ้างั้น อ้าว ผมหนักอะไรอะ หนัก อ๋อ หนักหิน โอ้โห น้ำหนักเกินครับ ทำไงดี 6 เอาไปทีละ6แล้วกัน เคาะรอบๆก่อน แล้วให้เราเอาขึ้นหลังคา เฮ้ย ไม่พอได้ไงอ่ะ เอามา6ไม่เหรอ ก็1 2 3 โอ้ 7 8 12 อัน อาบน้ำหน่อยจ้า อาบน้ำหน่อยจ้า เคาะไป แต่พอได้ขวานเหล็กคงจะดีกว่านี้ชีวิต ไหนอะ มืดแล้วด้วย ต้องเร่งแล้ว นะครับ ทำให้บ้านหลังนี้ เสร็จกันดีกว่า เอ้ย อันสุดท้าย แล้วก็ 8 8 8 โอเค ยังไม่มีโรงอาหารเนาะ
Hello.
โอเค
Have a good day.
ต้องไปเก็บไอ้นี่ ใช่ เกือบแล้วล่ะ เกือบลืมแล้ว ไม่ได้จะเก็บสมุนไพรซะหน่อย โอ้โห กินซะเลยเหมือนไส้ นี่ที่เราจะมาเก็บคืออันนี้ต่างหาก เก็บให้หมดเลย ว่าแต่โตเร็วนะเนี่ย เพิ่งมาเก็บไปนี่จำได้ ไปวิ่ง เติมของ จะได้เข้าฤดูร้อนสักที เดี๋ยวฤดูร้อนจะเริ่มมีระบบระเบียบแล้วล่ะหมู่บ้าน โอ้ ขอนพัง ล็อก1สติ๊ก10สติ๊ก10ค้อนพัง ค้อนพัง อ๋อ ทำไมขุดไม่ได้อะ ทำไมอ่ะ อ๋อ นี่ได้แล้วครับ ขุดไม่โดนฮะ ต้องมาใส่เองอีกอะไรเนี่ย Wood Hammer เฮ้ย ขาดอีก2นี่เนี่ย มืดแล้ว นอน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  ไปนอนไปนอนไปนอน จะได้ข้ามฤดู นี่ไง นอนนอนนอน sleep to the next season โอ้ ฤดูร้อนมาแล้ว ไหนดูสิ น่าจะได้ ไวๆนี้แหละ เทคโนโลยี เวิร์กช็อปยังอีกเหรอ โอ้โห 7 point เองเหรอ ต้องการ 10 point craft อะไรดีอะสแปมอะไรดี หอกไหม สแปมหอกทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวนะ ดูก่อนว่า กระท่อมอันเนี้ยมันต้องการอะไร กระท่อมล่าสัตว์เนี่ย hunting ใช้ตัวอะไร ใช้ knife อย่างเดียวเหรอ ก็สบายสิถ้างั้นอ่ะ แล้วชาวบ้านไปจับหมูจับวัวมือเปล่าเหรอ ไหนดูสิ สติ๊กอีกชิ้นหนึ่ง โอเค แล้วก็ ไหนก็เฮ้ย pickaxe แต่ยังไม่ต้องใช้หรอกมั้ง ใช่ไหมแต่ยังไม่ต้องใช้หรอกมั้ง pickaxe เบอร์รี่นี่ครับสุกละเป็นสีน้ำเงิน สุกงอมเลย มีอาหารสแปมแล้วสบาย เดี๋ยวไปขายในเมืองด้วยในหมู่บ้าน เงินทั้งนั้น เงินทั้งนั้น โอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ย เสียงอะไร แบทเจอร์อีกแล้วไม่เอาละเปลืองหอกมากจริงๆไปหานายพรานเข้าหมู่บ้านด้วย นี่แค่โหกอเดียวเนี่ย นึกสภาพผมวิ่งเก็บตรงที่ผมเหลือเอาไว้อะ256อ่ะโอ้ยเงินไปได้เวลาส่งของขาย เนี่ยตรงนี้ยังไม่ได้มาเก็บเลยดูดิ โอ้ย มีดมาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพอ อันนี้มาปุ๊บ จะได้ทำงานเลยไม่อู้ ครับอะไรได้บ้างเฮ้ยครับธนูได้แล้ว อ๋อ นี่ต้องซื้อว่ะ แล้วเรายังไม่มีผ้าลินินเอาเชือกลินินดิ สู้นะ เจ๊ <laughs> เดี๋ยวขอเก็บของก่อน เบอร์รี่พวกนี้มันมีหมดอายุอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเราน่าจะเอาไปขายกัน หมดก่อนที่มันจะหมดอายุ เฮ้ยเนื้อมันจะเสียแล้วกินให้หมดเลยแล้วกัน วันนี้ เดี๋ยวเอาหนังสัตว์ไปขายด้วยดีกว่า วิ่งไม่พักเลย หัวหน้าหมู่บ้าน <laughs> ขนนกเก็บไว้เดี๋ยวทำลูกธนูได้ โอเค หนังสัตว์มาขาย โอ้ยหอบหอบหอบ ตัวหนักเกิน เนี่ยต้นไม้โตคืนแล้วครับ จะดูเดียว ตรงนี้รกขึ้นเยอะเลย อันนี้ Hunting 1 คงยังไม่เอาไปครับ เสียเวลา ต้องอาหารต้องขายร้านอาหารเนาะ นี่
Hello there. Best goods in the valley.
โอเค มีขายเหมือนกันจ้า โอ้ เงินทั้งนั้น เราไปกินครับ ขายให้หมดเลย NPC มีเงินเท่าไหร่ 2,000 ขายดิ ไม่ได้กินอยู่แล้ว โอ๊ตเอล เห็ดด้วย เอาขายให้หมด ขนสัตว์ ราคา 3 เหรียญเงิน 3 เหรียญเงินก็ขายเลยแล้วกัน โอเค คงยังไม่ต้องใช้อะไร หรอกมั้ง <laughs> โอเคครับ
See you soon.
โอ้โอ้ เหมือนจะได้ skill ในการเจรจาด้วย เพิ่มค่า Dynasty Reputation เวลาได้จากการทำ quest 20% ไม่เอา เอฟเฟกต์ เมื่อจีบจะได้ เอฟเฟกต์ เพิ่มขึ้น 10% หรอ เอา XP ก่อนแล้วกัน เร่งเวล จะจีบใครอ่ะ บ้านยังมี 3 เตียงนอนอยู่เลยเห็นไหมนะ <laughs> รอได้บ้านใหญ่ก่อนแล้วกันค่อยจีบ เอาวิน เอาวิน อะไรอะ Delivery ต้องเอา โอ้โห 9,000 เมตร 900 เมตร ให้เราเอากระติกน้ำไปส่งเนี่ยนะ <laughs>